สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้รีวิวขาตั้งกล้อง ยาวสูงสุดได้ 190 นะครับ น่าจะประมาณ 190 นั่นแหละ รายละเอียดจากในร้านค้าเขาเนาะนะครับ จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ แต่คิดว่า 190นะเพราะมันสูงกว่าผมมาก ยืดได้หดได้ครับผม มีเหล็กอยู่ 2 ท่อนนะ การยืดการ หดก็นี่เขาขันสกรูมีตัวน็อตนะครับ ขันสกรูไว้ล็อกนะครับ นี่ ก็นอกจากตั้งใช้งานในสถานที่แล้วยังสามารถ ออกนอกสถานที่ได้นะครับเนาะ ราคา100กว่าบาทครับหลักร้อย ฟังก์ชันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับนะ เวลาออกนอกสถานที่ หรือกลายเป็นไม้เซลฟี่ก็ได้เนาะตัวนี้มีรีโมทมาด้วยนะครับเนาะแต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนี่ สาธิตวิธีการ ใช้งานนะครับไอ้เจ้าตัว จับโทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นหัวบอลนะครับสามารถหมุนได้ประมาณ180องศาครับ สามารถตั้งโทรศัพท์เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้นะครับนี่ อันนี้ผมตั้งเป็นแนวนอนเนาะประมาณนี้เวลาออกถ่ายนอกสถานที่ก็จะจับประมาณนี้ครับผมกันสั่นได้ดีประมาณนึงนะครับได้ดีเลยแหละนี่นะครับผม ราคาหลักร้อย เดี๋ยวยังไงแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันผมจำราคาแน่นอนไม่ได้ครับใช้ดีจริง